SEO Expert by พัดวี ทำเว็บให้ติดหน้าแรก Google โดยไม่ต้องลงโฆษณา บทที่ สอง ตอนที่ หนึ่ง E A T Factor คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามารู้กันว่า เอ๊ะ E A T Factor เนี่ยที่เราเริ่มได้ยินบ่อยๆเนี่ยว่ามันคืออะไร มันส่งผลต่อการจัดอันดับเว็บของเราอย่างไรบ้างนะครับ E A T Factor นะครับ ก็คืออัลกอริทึมในการคัดค้นหาเนื้อหาหรือเว็บไซต์ที่มีคุณภาพ ดังนั้นการทำ E A T Factor ก็คือการสร้างเนื้อหาให้มีคุณภาพ หรือที่เราเรียกกันว่า Quality Content ในสายตา Google หรือถ้าจะแปลอีกทีคือการทำเว็บให้มีความน่าเชื่อถือในอุตสาหกรรมที่คุณทำอยู่นะครับ คราวนี้ทำไม Google เนี่ยต้องพัฒนาอัลกอริทึม E A T Factor ขึ้นมานะครับ ก็คือพอเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะมีข้อมูลหรือเว็บไซต์เนี่ยจำนวนมากบนโลกออนไลน์ แล้วเว็บส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเว็บที่มีเนื้อหาบางเว็บที่ไม่ถูกต้องนะครับ เป็นข่าวสารปลอมมั่ง เป็นความรู้ที่ไม่อัปเดตมากไม่ไม่อัปเดตบ้าง หรือเป็นข้อมูลที่ซ้ำๆๆกัน ซึ่งมันมีเยอะ คราวนี้โดยเฉพาะเกี่ยวกับพวกที่เป็นยารักษาโรค สมมุติพ่อแม่เราป่วย สมมุติพ่อเราเป็นโรคมะเร็ง สมมุตินะครับ เราไปค้นหาวิธีการดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็ง แล้วถ้าเราไปเจอเว็บที่ติดหน้าแรก แต่เขียนข้อมูลแบบผิดๆ เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเราเป็นผู้ใช้งานแล้วเกิดไปเชื่อถือ แล้วเอาความรู้จากเว็บนั้นมาดูแลผู้ป่วย อาจจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการแย่ลงหรือหรือเสียชีวิตได้นะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ เมื่อ Google ตระหนักว่า โอ้โห เว็บที่เป็นข่าวสารที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันมีเยอะ Google จึงต้องพัฒนาอัลกอริทึมขึ้นมาจัดการนั่นเอง ซึ่งอัลกอริทึมนี้เรียกว่า E A T Factor นะครับ การจะทำเว็บไซต์ให้มีความน่าเชื่อถือได้ ต้องมีองค์ประกอบอยู่ สาม ส่วนหลักนะครับ องค์ประกอบแรกเราเรียกว่า Expertise นะครับ ก็คือ คอนเทนต์หรือเนื้อหานั้นต้องเขียนโดยผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นจริงๆนะครับ หรือคุณสามารถแสดงให้ Google รู้ว่าเราเชี่ยวชาญได้ คราวนี้ Google รู้ได้ไงว่าเว็บใครเชี่ยวชาญหรือไม่เชี่ยวชาญ ก็คือ Google ก็จะมี factor ย่อยในการคัดเลือกอีกชั้นหนึ่งนะครับ สมมุติลองไปดูเว็บจริงกัน สมมติผม search คำว่าฉีดฟิลเลอร์ อ่า สมมติผมเจอเว็บนี้ Honest Dog คราวนี้ด่านแรกในการคัดแยกว่าใครเนี่ยคือผู้เชี่ยวชาญหรือไม่เชี่ยวชาญก็คือดูที่ความละเอียดของเนื้อหา ก็คือดูที่ความยาวนั่นเอง เพราะว่าหากคุณไม่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ คุณก็คงอธิบายอะไรได้ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเราเชี่ยวชาญในสิ่งที่เราทำเนี่ย เราก็จะมีเรื่องมาโม้มาเล่าได้ยาวเป็นกิโล งั้นแปลว่าทุกหน้ากระดาษ คุณต้องยืนพื้นตัวอักษร หนึ่งพัน คำขึ้นไปนะครับ นะครับ คุณก็ต้องเขียนยาวประมาณแบบเว็บพวกนี้นะครับ คราวนี้ หนึ่งพัน คำเนี่ยที่เราได้ยินเนี่ยบอกว่าคุณต้องเขียนบทความยาวๆนะ ยาวพันคำ ที่บอกว่ายาวพันคำเนี่ยนับยังไง ก็คือ หนึ่งพัน คำที่ว่านี้คือ หนึ่งพัน คำ Microsoft Word นะครับ ก็คือให้เรานะครับเขียนบทความนะครับ ผมแอบเช็คเว็บนี้ ดูว่าเขามีกี่คำครับ ผมก็คัดลอกไปนะครับ คัดลอก คัดลอก อ่า นะครับ ก็คือที่บอกว่าทุกหน้ากระดาษเนี่ยคุณต้องยืนพื้น หนึ่งพัน คำ ก็คือ หนึ่งพัน คำบน Microsoft Word นั่นเองนะครับ โอ้โห เจ้านี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ ยืนพื้นมาแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คำ อันนี้เรียกว่า หนึ่งพัน คำ Microsoft Word งั้นแปลว่าทุกเว็บ ทุกหน้ากระดาษที่คุณอยากให้มันติดหน้าแรก Google คุณต้องยืนพื้นตัวอักษร หนึ่งพัน คำ อันนี้คือขั้นต่ำนะครับ แน่นอนพอมันจำเป็นต้องเขียนยาว ถ้าคุณไม่ได้เชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณขายเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะเขียนออก ดังนั้นการเขียนบทความเราจึงไปจ้างคนข้างนอกมาเขียนแทนเราไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้ inner สุดท้ายมันก็จะมีแค่ตัวอักษรแต่มันจะไม่ได้เรื่องนะครับ คราวนี้อันต่อมา ความน่าเชื่อถือเนี่ยหรือเกณฑ์ Expertise เนี่ย Google ไม่ได้วัดเฉพาะความยาวตัวอักษรจำไว้เสมอนะครับ ความยาวเป็นแค่หนึ่ง factor บทความยาวๆไม่ได้แปลว่าบทความนั้นจะดีเสมอไปนะครับ <coughs> คราวนี้ Google จะเช็คยังไงต่อว่าบทความไหนเนี่ยยาวด้วยดีด้วย ก็คือเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือ บทความที่เขียนมาจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะเขียนแล้วอ่านรู้เรื่อง งั้นแปลว่าถ้ามี user เนี่ยมาเจอหน้าเรานะครับ แล้วเขาก็แบบอ่านด้วยความตั้งใจนะครับ ค่อยๆอ่านนะครับ ก็คือถ้าคนมาเจอเว็บเราอยู่ในหน้ากระดาษนี้นานๆ แปลว่าคุณเขียนรู้เรื่อง เขาจึงหยุดอ่าน หรือเขาเนี่ยครับ scroll Google เขารู้หมดครับว่า user เนี่ยมี behavior ยังไงบ้างเนี่ยเลื่อนเมาส์ scroll ช้าหรือเร็ว ถ้า user มาเจอเว็บคุณแล้วเลื่อนเมาส์ช้าๆ แปลว่าสิ่งที่คุณเขียนอ่านรู้เรื่อง แต่ถ้า user มาเจอเว็บคุณแล้วเลื่อนเมาส์แบบเร็วๆเนี่ยครับ งั้นแปลว่าสิ่งที่คุณเขียนเนี่ยอ่านไม่รู้เรื่อง งั้นพฤติกรรมของ user ที่ปรากฏบนเว็บเรา มันเป็นตัวบ่งชี้ว่าบทความของคุณเนี่ยมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพนั่นเองนะครับ งั้น factor แรกผ่านไปนะครับ Expertise นะครับ ส่วนจะหาใครเขียนหรือจะเขียนเองนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับอ่าคราวนี้อันต่อมา Authoritativeness อ่าภาษาอังกฤษอาจจะออกเสียงไม่ค่อยถูกนะครับ เพราะอ่านไม่ออกเหมือนกัน แต่ความหมายคืออะไรก็คือคุณต้องมีความเป็นเจ้าของของคอนเทนต์นั้นๆ หรือเป็นศูนย์กลางของความรู้นะครับ เอานิยามแรกก่อน คุณต้องมีความเป็นเจ้าของของคอนเทนต์นั้นๆ งั้นแปลว่าบทความที่คุณหรือหน้าเว็บ หรือเนื้อหาหน้า landing ต่างๆ ที่คุณอยากให้มันติดหน้าแรก กฎข้อแรกเลย คุณห้าม Copy ห้าม Copy เนื้อหาจากเว็บคนอื่นมาใส่เว็บเรานะครับ Google ไม่ได้ห้ามนะครับ คุณจะไป Copy เว็บใครมาก็ได้ แต่เว็บคุณจะไม่ถูก Google เลือกนะครับ เพราะว่า Google ต้องการลดปริมาณขยะ ข้อมูลขยะ เพราะมันเยอะเกินไปแล้ว งั้นใคร Copy มาถือว่าแพ้ฟาว แต่คุณ Google ไม่ได้ห้ามนะครับ คุณอัปเดตขึ้นเว็บได้ แต่ Google จะไม่ถูกเลือกนะครับ งั้นแปลว่าเนื้อหาคุณต้องเขียนเองนะครับ อย่าไป Copy ใคร แต่ถ้าคุณจำเป็นต้อง Copy จริงๆแล้วก็ Copy ได้ แต่คุณต้องมา adapt เนื้อหาใหม่ ให้มันเป็นของเราอะครับ ห้าม Copy เว็บคู่แข่งมาทื่อๆ โอเคนะครับ คราวนี้ point ที่สองคือ หรือเป็นศูนย์กลางของความรู้นั้นๆนะครับ อย่างเช่น ธุรกิจนี้นะครับเนี่ยนะครับ เป็นบริการเกี่ยวกับเหล็กนะครับ เกี่ยวกับโลหะ รับตัดโลหะ ตัดเลเซอร์นะครับ งั้นเว็บนี้ต้องทำตัวเองให้เป็นศูนย์กลางของความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องเหล็ก ก็แปลว่าในเว็บคุณเนี่ยต้องมีบริบทของบทความที่เกี่ยวกับเหล็ก เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเหล็ก ในจำนวนที่มากพอนะครับเนี่ยสังเกตนะครับ ทุกเว็บเลยทำไมต้องมีบทความอย่างเช่น เว็บนี้ทัวร์ครับ ขายทัวร์หน้าหน้าทัวร์เนี่ยก็คือสินคือตัวสินค้าที่เขาจะขาย แต่ตัวบ่งชี้ว่าเขาเป็น expert เรื่องทัวร์เนี่ยก็คือเขาเรียกว่ามาจากบทความงั้นแปลว่าถ้าคุณมีเว็บทุกเว็บต้องมีบทความเสมอ คราวนี้มากน้อยเท่าไหร่ไม่มีคำตอบนะครับ แต่แนะนำว่ายิ่งเยอะยิ่งดี งั้นแปลว่าผมแนะนำว่าให้คุณยืนพื้นเลย มันจะได้เป็นเป้าหมายต้องมี ยี่สิบ บทความขึ้นไป ถ้าคุณอยากติดหน้าแรก งั้นหมายความว่าถ้าคุณเปิดเว็บใหม่ๆ อย่าเพิ่งคาดหวังที่จะติดหน้าแรก คุณต้องเติมบทความที่เป็นองค์ความรู้ในสิ่งที่คุณทำประมาณ ยี่สิบ บทความขึ้นไปนะครับ และแต่ละบทความต้องยืนพื้น ปรับ on page แล้วก็มีข้อความยาวของตัวอักษรเนี่ย หนึ่งพัน คำด้วยนะครับอ่า คราวนี้ ความน่าเชื่อถือจุดที่สามเขาเรียกว่า Trustworthiness ก็คือความน่าเชื่อถือ ความสดใหม่และความที่เกี่ยวข้อง หมายความว่าเว็บคุณเนี่ย ถ้าคุณขายเหล็กบริบทบทความต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหล็กนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นอุตสาหกรรมเหล็ก แต่บทความคุณเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับยารักษาโรคเรื่องกับแฟชั่นอันนี้ไม่ใช่ มันเรียกว่าบริบทของบทความเนี่ยมันไม่เกี่ยวเนื่องกับตัวสินค้าหลักนะครับ มันจะเรียกว่าจะลดความน่าเชื่อถือของ Google ลงนะครับ อ่า คราวนี้เช่นเดียวกันนะครับ คุณอาจสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเว็บ Lazada Shopee หรือเว็บสนุกกระปุก M ไทยเนี่ย โอ้โห มันมีทุกคอนเทนต์เลย อันนี้เขาเรียกว่าพวกนี้เรียกว่าเว็บใหญ่ เขาได้คะแนนความใหญ่เรียกว่าความน่าเชื่อถือสูง จึงทำให้เขาแตกประเด็นเนื้อหาหลากหลายได้ แต่ถ้าคุณเป็นเว็บตัวเล็ก ถ้าคุณเนี่ยจะขายสินค้าเหล่านี้แล้วจะชนกับเว็บ Lazada Shopee สนุกกระปุก คุณต้องสร้างบริบทของเว็บคุณเนี่ยให้เป็น Expert ในเรื่องนั้นแบบเฉพาะด้าน อย่างเช่นเจ้านี้นะครับ ขายเรียกว่าขายชุดวิ่งนะครับ บริบทของบทความของเขาเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยวิธีการออกกำลังกายเกี่ยวกับการวิ่งนะครับ นะครับเนี่ยให้ Google มองว่านี่แหละคือ Expert ก็คือคุณต้องเป็น Expert เท่านั้นถึงจะทำอันดับเอาชนะพวกเว็บที่เป็นเว็บ สนุกกระปุกหรือเว็บสื่อได้ ถ้าคุณไม่ Expert ไม่มากพอไม่มีทางสู้เว็บยักษ์ใหญ่ได้เลยนั่นเองนะครับเห็นไหมครับชุดวิ่งนะครับดูเว็บนี้นะครับ Fit อะไรนะครับ Fit Me Sport นะครับเป็นเว็บเล็กๆนะครับดูนะครับว่าเขาติดไหมครับเพราะว่าชุดวิ่งนะครับผมค้นหาตึง เห็นไหมครับ ต้องชนกับ Super Sport เห็นไหมครับแกนสปอร์ตกระปุกเห็นไหมครับอ่านี่ครับเว็บ Fit Me Sport อ่าก็ยังพอสามารถแทรกที่นั่งได้เพราะว่าตัวเว็บเองเนี่ย วางโครงสร้างให้ Google มองว่าฉันเป็น Expert ในเรื่องของเกี่ยวกับกีฬาเกี่ยวกับเสื้อผ้าชุดวิ่งนั่นเองนะครับ งั้นแปลว่าอันนี้คือหลักการนะครับที่คุณต้องจดจำเช่นเดียวกัน สังเกตว่าหลักการเหล่านี้ คนนอกมันทำแทนไม่ได้ ก็คือย้อนกลับไปบทความเดิมที่บอกว่า SEO เนี่ยมันจ้างทำไม่ได้เพราะว่าพอ Google พัฒนาอัลกอริทึม E-A-T ขึ้นมาเนี่ยทำให้บริษัทรับทำ SEO ต่างๆเนี่ยโอ้โหเรียกว่าตายกันหมดนั่นเองเพราะเขาไม่สามารถจะผลิตคอนเทนต์แบบผู้เชี่ยวชาญได้นะครับ อ่ะคราวนี้อันต่อมานะครับเรารู้องค์ประกอบของการทำเว็บให้ผ่านเกณฑ์ E-A-T ไปแล้วคราวนี้พอเราเว็บเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือเนี่ยมันจะส่งผลดียังไงกับเราบ้างนะครับ นะครับ ย้อนกลับไปในเนื้อหาแรกๆนะครับ ที่บอกว่าการทำเว็บให้ติดหน้าแรกเนี่ย มันก็เหมือนเราประกวดร้องเพลงนะครับ ไม่มีใครเป็นเพลงฮิตที่ติดชาร์ตที่หนึ่งตลอดกาล ทุกอันดับของชาร์ตเพลงมีขึ้นมีลง ก็เช่นเดียวกันทุกเว็บไซต์ไม่มีใครเป็นที่หนึ่งตลอดกาลนะครับ หน้าที่เราคือทำทุกอย่างให้ดีกว่าคนที่มาก่อนเรา เว็บที่มาก่อนเราสวยแค่ไหนเราต้องสวยกว่า เขาเขียนเนื้อหาละเอียดแค่ไหน คุณต้องเขียนละเอียดกว่า เว็บเขาเปิดเร็วแค่ไหนต้องเปิดเร็วกว่านะครับ ยากไหมครับ ยากแน่นอนครับ ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณจะถูก Google บีบให้ซื้อโฆษณาทันทีนะครับ อันนี้คือภารกิจ ถ้าคุณอยากจะมาทำเว็บให้ติดหน้าแรกแบบไม่ลงโฆษณา คุณต้องใช้ความตั้งใจ แล้วก็ต้องใช้เวลานะครับ ในการลงมือทำเว็บ อ่ะ คราวนี้สมมุติคุณอยากจะแต่งเพลงสู้กับเว็บที่มาก่อนเรา แต่ปัญหาคือที่บอกครับ คุณรู้หลักการ คู่แข่งก็รู้หลักการ สมมุติวันนี้คุณแต่งเพลงเสร็จเลย สมมุติผมจะแต่งเพลงว่าฉีด ฉีด เอาใหม่ ผมแต่งเพลงว่าฉีดฟิลเลอร์ อ่ะ พุทธมาหนึ่งเพลง คราวนี้ปัญหาคือถ้าสมัยก่อนเนี่ย พอเราแต่งเพลงเสร็จ ใครจะได้ยินเพลงที่เราแต่งครับ ย้อนกลับไปนะครับ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็คือถ้าคุณแต่งเพลงเสร็จ คุณต้องเอาเพลงเนี้ยไปให้ดีเจเปิด แต่ปัญหาคือเราก็แต่งเพลงวันนี้ แกมมี่ก็แต่งเพลงวันนี้ แกมมี่ก็เปรียบเหมือนพวกเว็บกระปุกสนุกไทยรัฐนะครับ เราเขียนบทความวันนี้ สนุกกระปุกก็เขียนบทความวันนี้ คราวนี้เราต้องเอาบทความเนี้ยไปเผยแพร่นะครับ เราก็เลยครับไปที่ที่ไหนครับ สถานีวิทยุเพื่อเอาเพลงนี้ไปให้ดีเจเปิด คราวนี้เรากับแกมมี่ไปถึงสถานีวิทยุนี้พร้อมกัน เราก็ยื่นเพลงไปให้ดีเจ อ่า คุณคิดว่าดีเจจะเปิดเพลงใครก่อน ระหว่างเพลงจากแกมมี่กับเพลงที่เราแต่ง ไม่ต้องเดาเลยครับ ดีเจย่อมเลือกเปิดเพลงแกมมี่ก่อนนะครับ เพราะว่าบริษัทแกมมี่เนี่ยมีความน่าเชื่อถือสูงนะครับ ด้วยเหตุนี้นั่นเองก็คือถ้าเว็บคุณเนี่ยมีความน่าเชื่อถือสูง โอกาสที่ Google จะมา Index หรือเก็บข้อมูลเว็บคุณเนี่ยจะเร็วขึ้นนะครับ อ่ะ ดู ดูความเป็นจริง ก็คือเป็นอย่างนี้ สมมุติคุณเขียนบทความเสร็จเนี่ยนะครับ ก็คือคุณเขียนบทความเสร็จ สมมุติว่าบทความนี้ผมเขียนเสร็จแล้ว มันไม่ได้แปลว่าบทความนี้ Google จะเข้ามา Index นะครับ เพราะว่าเว็บทั่วโลกเนี่ยมีเป็นพันล้านเว็บ Google ต้องไล่เก็บอัปเดตเว็บเนี่ยทีละเว็บตามความน่าเชื่อถือ คราวนี้ สิ่งที่คุณต้องต่อมาคือวิธีการเช็คเบื้องต้นว่าบทความนี้หรือหน้าเว็บนี้ Google เข้ามา Index แล้วหรือยังนะครับ หลักการเช็คนะครับก็คือ นะครับให้ไปที่ ยู อาร์ แอล ของหน้านั้นนะครับ ให้คุณพิมพ์ นะครับคำว่านะครับ S I T E นะครับ อันนี้เรียกว่าเช็คการถูก Index เบื้องต้นนะครับ ให้พิมพ์นะครับคำว่า S I T E แล้วก็ colon นะครับ จุดสองจุดนะครับนำหน้าชื่อ ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล ของคุณ แต่วิธีการนี้เอาไว้เช็คได้เฉพาะ ยู อาร์ แอล ที่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ถ้าใครใช้ ยู อาร์ แอล ภาษาไทยเช็คด้วยวิธีการนี้ไม่ได้นะครับจำไว้นะครับ งั้นแปลว่า จากนี้ไปนะครับ ยู อาร์ แอล อันนี้เรียกว่า ยู อาร์ แอล นะครับ ทุกหน้ากระดาษบนเว็บไซต์เว็บไซต์เรา ผมแนะนำว่าคุณควรตั้งเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ถ้าที่ผ่านมาเว็บใครเป็นภาษาไทยก็ถือว่าแล้วไปแล้วคือช่างมันนะครับ แนะนำว่าอนาคตให้ใช้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น มันจะมีประโยชน์ ในการตรวจเช็คหรือในการอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ โอเค คราวนี้ผมก็จะลองเช็คดูนะครับ site colon และ enter อ่า นะครับ นี่ ถ้าปรากฏแบบนี้แปลว่าหน้ากระดาษหรือเนื้อหาของคุณเว็บนี้หน้านี้ Google ได้ Index เข้าไปแล้วนะครับ แบบนี้เรียกว่าถูก Index แล้วนะครับ ถูก Index ไปเมื่อไหร่นะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนา หกสาม นะครับ อ่ะ คราวนี้ผมจะให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่ง นะครับ สมมุติผมเพิ่งออกแบบ landing page เนื้อหานะครับ คอร์สเรียนออนไลน์สอนสร้างเว็บ ผมเพิ่งทำหน้านี้เสร็จเมื่อ สอง วันที่ผ่านมา คราวนี้ผมก็ลองเช็คนะครับ นะครับ พิมพ์ S I T E นะครับ colon แล้วก็ enter อ่า ถ้าปรากฏแบบนี้แสดงว่าเนื้อหากระดาษเว็บคุณเนี่ย Google ยังไม่มา index นะครับ สิ่งที่คุณทำคือก็ต้องรอครับ จะกี่วันอันนี้ไม่มีคำตอบนะครับ Google ชอบเว็บใครมากก็จะมา Index เร็วนะครับ ก็คือเว็บใครมีความน่าเชื่อถือสูง Google จะมา Index เร็วนะครับ งั้นด้วยเหตุนี้ถ้าเว็บคุณมีความน่าเชื่อถือสูง Google ก็จะมา Index เร็ว อ่ะ คราวนี้ แล้วมันจะเช็คยังไงอะว่าเว็บใครน่าเชื่อถือดูยังไงเออเออมันพูดปากเปล่ามันก็ง่าย คราวนี้เรามาดูต่อก็คือเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือทุกเว็บเนี่ย เว็บเราเว็บกระปุก เว็บสนุก เว็บ Lazada เนี่ย มันต้องแข่งขันกันใช่ไหมครับ ผมจะอุปมาใหม่ เหมือนว่าแต่ละเว็บเนี่ยเหมือนเป็นนักมวย นะครับ นักมวยจะต่อยมวยกันเนี่ย เขาจะเรียกว่าแบ่งตามน้ำหนัก งั้นแปลว่าทุกเว็บไซต์เนี่ยจะมีน้ำหนักตัวเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ สมมุติ นะครับ ถ้าคุณอยากจะติดหน้าแรก Google ใน keyword ไหน คุณก็ต้องเช็คว่าตัวเองกับเว็บคู่แข่งเนี่ยน้ำหนักตัวเนี่ยมันสูสีกันหรือไม่ เพื่อว่าเราจะได้มีสิทธิ์เอาชนะหรือต่อยเขาให้ชนะได้น็อกเขาได้นั่นเองนะครับอ่ะสมมุติผมอยากลองเช็คดูนะครับอ่ะสมมุติ นะครับเว็บผมนะครับอ่าบริการฉีดฟิลเลอร์นะครับ อันนี้ไม่ใช่เว็บผมนะครับ ผมแค่อุปมานะครับ ฉีดฟิลเลอร์คราวนี้ผมก็มีภารกิจนะครับ อยากจะให้คำว่าฉีดฟิลเลอร์เนี่ยติดหน้าแรก Google นะครับนะครับคราวนี้ผมก็เช็คเลยครับ เหมือนว่าคุณต้องเช็คก่อนว่าเว็บที่เว็บที่ติดมาแล้วเนี่ยกับเว็บเราเนี่ยน้ำหนักตัวใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ ผมก็ค้นหานะครับ อ่ะสมมติคู่แข่งผมเป็นนี่ครับ Honest Dog นะครับ ผมก็คลิกเลยนะครับ มันจะมีนะครับเรียกว่าโปรแกรมนะครับเช็คน้ำหนักตัวภาพรวมนะครับ นะครับ เรียกว่า Alexa นะครับ Alexa นะครับนะครับนี่นะครับเนี่ย Alexa ก็เหมือนกรรมการกลางนะครับ คือ Alexa เนี่ยจะมีกระบวนการวัดคะแนนแต่ละเว็บนะครับ ซึ่งอันนี้เราเรียกว่า Traffic Rank ในสายตา Alexa นะครับนะครับ บอกว่าเว็บ Hornet Dog เป็นเว็บที่อยู่ใน Ranking สองร้อยสี่สิบเก้า ในเว็บไซต์ที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมด คือประเทศไทยเนี่ยมีกี่เว็บไม่รู้ Hornet Dog เนี่ยอยู่อันดับที่ สองร้อยสี่สิบเก้า ถ้าเว็บคู่แข่ง ranking เขาเท่านี้ก็คือยิ่งต่ำยิ่งดี เว็บคุณต้องมี ranking ให้มันใกล้เคียงกับเขานะครับ สมมติผมมาเช็คเว็บนี้ นะครับ โปรแกรมที่เช็คเรียกว่า Alexa เดี๋ยวผมจะพาทุกคนติดตั้งนะครับ เดี๋ยวให้พวกเราดูวิธีการเช็คน้ำหนักตัวเบื้องต้นก่อนนะครับอ่าคลินิกเจ้านี้ก็อยากติดหน้าแรกนี่ครับ ก็ต้องเช็คก่อน โอ้โห ถ้าคุณเช็คผ่าน Alexa แล้วขึ้นแบบ no data no data แบบนี้เรียกว่าเว็บคุณเนี่ยยังไม่มีความน่าเชื่อถือนั่นเองอ่างั้นแปลว่าเราจะใช้ Alexa เนี่ยในการคัดแยกว่าเว็บเราเนี่ยผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำของ Google แล้วหรือยังนะครับ นะครับ ดูครับสมมติ ผมเช็คเว็บกรุงกรุงศรีเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันดับ สามร้อย แบบนี้ครับเนี่ยหรือเว็บแบบนี้นะครับ สมมุติคุณขาย ยารักษาสิวนะครับเนี่ยผมเข้า Google ไปพิมพ์ครีมรักษาสิว คู่แข่งคุณโอ้โหเป็นเว็บสนุก นะครับ ranking เขาอันดับ สิบเอ็ด ในประเทศไทย นะครับ เว็บคุณก็ขายยารักษาสิว แต่ตอนนี้ ranking คุณอันดับ หกพัน นี่ครับ เห็นไหมครับ น้ำหนักตัวมันไม่สูสี งั้นมันยากมากที่คุณจะต่อยหรือทำเว็บเอาชนะเว็บสนุกกระปุกได้ งั้นภารกิจแรก คุณต้องรู้วิธีการนะครับทำให้ค่าน้ำหนักคุณเนี่ยให้มันลดน้อยลงให้ได้นะครับ เดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวในบทเรียนถัดๆไปนะครับ จะมีคำแนะนำนะครับ แค่รู้ว่าแค่วันนี้ให้คุณเข้าใจหลักการก่อนว่าทุกเว็บต้องมีความน่าเชื่อถือ แต่ละเว็บมีความน่าเชื่อถือไม่เท่ากันนะครับ ถ้าคุณอยากเอาชนะเว็บคู่แข่ง คุณต้องทำน้ำหนักตัวเนี่ยให้มันใกล้เคียงกับเว็บคู่แข่งคุณให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคนะครับ อ่ะคราวนี้ถ้าคุณอยากจะติดตั้งโปรแกรมเช็คอันนี้ โปรแกรมเช็คอันนี้นะครับ เราเรียกว่า Alexa Traffic Rank Traffic Rank นะครับ คราวนี้การจะติดตั้งโปรแกรมนี้เราต้องติดตั้งผ่านเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ ก็คือให้พวกเรานะครับ เปิดเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ เขาจะเป็นเรียกว่า extension ชนิดหนึ่งของ Chrome นะครับ เปิดเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ คลิกจุด สาม จุดนะครับ อันนี้คือจะฝึกใช้เครื่องมือแรกนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้สอนละเอียด เดี๋ยวการใช้เครื่องมือแบบละเอียดจะมีในบทความในเนื้อหาเรื่องต่อไปนะครับ อ่า นะครับ ให้เราไปที่เบราว์เซอร์ Chrome นะครับ คลิกจุด สาม จุดนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เครื่องมือเพิ่มเติมนะครับ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษจะพิมพ์ว่า more to นะครับ อันต่อมานะครับ คลิกคำว่าส่วนขยาย ถ้าใครภาษาอังกฤษจะเขียนว่า extension นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ เครื่องมือที่เห็นหรือ extension ที่เห็นอันนี้เรียกว่าที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ คราวนี้ของพวกเราเนี่ยจะยังไม่มีตัวนี้ เพราะว่าอันนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ถ้าใครตรงนี้ไม่ปรากฏที่เป็น Alexa Traffic Rank ที่เป็นรูปตัว A แปลว่าที่เบราว์เซอร์ Chrome ของคุณยังไม่ได้ติดตั้งปลั๊กอินนี้นะครับ งั้นภารกิจแรกคุณต้องติดตั้งส่วนเสริมนี้เข้าไปก่อนนะครับ ไปช้าๆนะครับ ให้คลิกตรงนี้ครับที่เป็นเมนูแฮมเบอร์เกอร์สามขีดนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ Chrome Web Store นะครับ Chrome Web Store มันก็เหมือนเป็นที่รวมแอปนะครับ ที่เอาไว้ทำงานร่วมกับเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ แล้วก็ search เลยครับ เครื่องมือแรกนะครับ เป็นเครื่องมือเอาไว้เช็คน้ำหนักตัวเว็บตัวเองนะครับ ชื่อว่า Alexa Traffic Rank นะครับ ให้ทุกคนนะครับ พิมพ์ตามเลยครับ Alexa Traffic Rank นะครับ แล้วก็ Enter เลยครับ ค้นหานะครับ อ่า ให้พวกเราติดตั้งตัวนี้เข้าไปนะครับ นะครับ ตรงเนี้ยจะมีคำว่า add to Chrome หรือเพิ่มใน Chrome ให้พวกเราคลิกเลยนะครับ เนื่องจากว่าของผมขึ้นคำนี้แปลว่าผมติดตั้งไปแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะเป็นคำแบบนี้นะครับ แต่ให้เอาตัวนี้นะ กดเลยครับ add เข้าไปครับ พอ add ปุ๊บ มันจะปรากฏเป็นตัว A ใช่ไหมครับ เป็นตัว A นะครับ อ่ะ นะครับ เป็นตัว A ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะครับ ขึ้นไหมครับ โอเค คราวนี้เราจะมาลองเริ่มต้นใช้งานนะครับ ก็คือให้เราให้พวกเรานะครับ เปิดเว็บของตัวเองนะครับ คราวนี้ให้เรากดที่ตัว A นะครับ คราวนี้ถ้าคุณนะครับเพิ่งเปิดใช้งานครั้งแรกเนี่ย มันจะมีขึ้นว่าให้ acceptable กด accept ไปก่อนนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็เปิดใหม่ เปิดเว็บของตัวเองขึ้นมานะครับ นะครับ ถ้าเว็บ ที่มีความน่าเชื่อถือค่าต่างๆเนี่ยต้องขึ้นครบทุกช่องนะครับ ช่องแรกอันนี้เรียกว่าอันดับของเว็บทั้งโลกนะครับ ในสายตา Alexa เว็บนี้อยู่อันดับที่ หกแสน อันนี้เรียกว่าอันดับของเว็บ ในเมืองไทย ประเทศไทยมีกี่เว็บไม่รู้นะครับ อยู่อันดับ หกพันเก้าร้อย ยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับ อันนี้เรียกว่า เป็นเว็บนะครับ มีเว็บอื่นทำลิงก์ที่เกี่ยวข้องมาหาเว็บนี้นะครับ สี่สิบ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าเยอะแล้วจะชนะ แค่ว่ามีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับ ส่วน สอง จุดนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีทีหลังนะครับ ส่วนนี้เรียกว่า similar site ถ้า เว็บคุณเช็คแล้วยังไม่ขึ้น แปลว่าเว็บคุณยังไม่มีความชัดเจชัดเจนจน Alexa เนี่ยไม่สามารถรู้ได้ว่าคุณอยู่ในอุตสาหกรรมอะไร งั้นคุณต้องเติมบทความเข้าไปเข้าไปก่อน จนกว่า Alexa เนี่ยจะวิเคราะห์ได้ว่าคุณเนี่ยเป็น Expert ในวงการไหน และเขาจะหาเว็บที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเว็บคุณเนี่ยมาจับคู่ ถ้ามีแบบนี้ขึ้นแปลว่าเว็บคุณเนี่ยเริ่มมีความน่าเชื่อถือแล้วนะครับ อันนี้เรียกว่าเช็คความเร็วภาพรวมนะครับ งั้นภารกิจแรกอย่าเพิ่งคาดหวังให้ติดหน้าแรก คุณต้องทำให้ Alexa เนี่ยเข้ามาสแกนแล้วก็ประกาศคะแนนให้ครบทุกช่องนะครับ ถ้าอย่างเว็บนี้ อันนี้เรียกว่าไม่ดีนะครับ คะแนนไม่ครบทุกช่องนะครับ นะครับเว็บนี้ นะครับแล้วก็เช็คนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ครบทุกช่องแต่ยัง low นะครับ คะแนน speed ยังไม่ค่อยดีเว็บสนุกเห็นไหมครับ อ่าที่ครบทุกช่องโห very fast เห็นไหมครับโอ้โหมี site link ตั้ง เจ็ดพัน นะครับ อ่าสมมติผมเว็บผมเองเหมือนเดิมครับ ถ้าใครอยากจะทำติดหน้าแรกคำว่าสอน SEO สอน WordPress คุณก็ต้องมาต่อยกับผมนะครับเก็ตไหมครับโอ้โหผมอันดับ แปดร้อย พวกคุณถ้าอยู่ในธุรกิจเดียวกับผม คุณต้องทำเว็บภาพรวมเนี่ยให้คะแนนได้ใกล้เคียงกว่าผมหรือดีกว่าผมนั่นเองนะครับ อันนี้เรียกว่าเช็คคะแนนน้ำหนักตัวยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับ นะครับ เช็คน้ำหนักตัวเป็นแล้วนะครับผมนะ อ่าคราวนี้พอเว็บคุณเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนี่ครับ มันจะส่งผลอะไรเอ่ยนี่ครับ จะช่วยให้ Google มา Index เว็บเราเร็วขึ้น ก็คือแทนที่คุณเขียนบทความเสร็จ ต้องรอ หนึ่ง สัปดาห์ Google อาจจะมา Index เว็บคุณเนี่ยภายใน สาม วัน Get นะครับ ถ้า Google มา Index เว็บคุณช้า แล้ว Google ไป Index เว็บคู่แข่งคุณก่อน แล้วถ้าเว็บคู่แข่งคุณเนี่ย โอ้โหทำทุกอย่างดี เว็บคู่แข่งก็จะถูกนะครับ ประมวลผลและประกาศอันดับ นะครับ ก็คือการทำงานของ Google เนี่ยจะมีอยู่ สาม step นะครับ คือค้นหาข้อมูล แล้วก็ดึงข้อมูลนั้นมาจัดเก็บ แล้วเอาข้อมูลที่จัดเก็บมาประมวลผลแล้วก็จัดอันดับนะครับ ถ้าเว็บคุณได้คะแนน Alexa ดีเนี่ยหรือมีความน่าเชื่อถือโอกาสที่ Google จะเข้ามา Index เว็บคุณเนี่ยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ นะครับอ่ะงั้น สำหรับบทเรียนนี้นะครับ ทำความเข้าใจเรื่อง E A T นะครับ Factor ก็คือการทำเว็บให้มีความน่าเชื่อถือต้องประกอบด้วยอะไรเอ่ยสามส่วนนะครับ ความ Expert ความเป็นผู้เชี่ยวชาญ Authority ความเป็นเจ้าของหรือเป็นศูนย์กลางของข้อมูล แล้วก็ต่อมาคือความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ความสดใหม่นั่นเองนะครับ ลองใช้ Alexa เช็คเล่นๆนะครับอ่ะ คราวนี้ คราวนี้หลักการคุณรู้แล้ว อยากจะเริ่มต้นเตรียมข้อมูลเนี่ย ต้องต้องเตรียมข้อมูลมากน้อยแค่ไหนถึงจะให้ผ่านเกณฑ์ E A T เดี๋ยวในบทเรียนถัดไปผมจะมาอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังนะครับสำหรับบทเรียนนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ